สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน อากาศดีค่ะ อากาศดีกำพามัน อันนี้บ่ค่ะนั่งตากแดดอยู่นำสวนหลังเรือนคือเก่า จักหน่อยทีแรกว่าน่ะเข้าค่ะ เป็นอากาศที่ว่าสดชื่น มันบ่ได้มีแบบนี้คุมื้อเนาะค่ะเนาะทางนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวอยู่ทางเรือนเอื้อยนี่ มาเอื้อยก็น่ะพานั่งอัน นั่งแซ่เนาะค่ะเนาะบ้านเราเพราะว่านั่งแซ่เนาะ อันนั่งก้นหนักหั้นน่ะค่ะนั่งแซ่จักหน่อยก่อนเด้อค่ะเด้อ นั่งแซ่กันลางเทื่อก็เว้าแด่บ่เว้าแด่ลางเทื่อก็หาเรื่องมาคุยเนาะค่ะเนาะ หาเรื่องมาคุยให้มันได้อัน ได้เวลาอัน คุยกันไปว่างั้นเถอะไป เอื้อยคุยเรื่องเต๋อฟังเนาะมื้อนี้อันนั่งตากแดดก็ได้คุยไปหลายเรื่องแล้วเลยค่ะ ทั้งเรื่องในอันชีวิตครอบครัวเนาะค่ะเนาะที่ว่าเกิดขึ้นอัน สองสามมื้อณปัจจุบันนี้ก็ยังเกิดอยู่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ใช้ไปแล้วเนาะอันน่ะค่ะ วันนี้ก็ มีเรื่องเติ่นอีกฮะโอ้เรื่องมื้อเรื่องมื้อเช้านี่ค่ะเข้าไปเบิ่งอัน ของ YouTube เนี่ยค่ะ YouTube เนี่ยเอื้อยตุ๊กตาคนติดตาม หนึ่งพันยี่สิบ คนค่ะตอนนี้มื้อนี้เด้อค่ะที่ว่าเอื้อยเช็กมาอันมื้อกี้นี่ ก็เลยอันแต่ว่าอันจำนวนนาทีนี้ชั่วโมงหรือว่านาทีนี้เอื้อยยังบ่ผ่านค่ะ เอื้อยสิเอ่อ เบิ่งดูค่ะ หนึ่งพันยี่สิบ คนนี่ค่ะเนาะที่ว่าเอื้อยไปเช็กเบิ่งแล้วก็จำนวนนาทีนี้เหลือ คนเบิ่งหั้น สองพัน สองพันกับเจ็ด เจ็ดนาทีค่ะ สองพันกับเจ็ดนาที มันต้องได้คือ สี่พัน เนาะค่ะเนาะถ้าว่าตามตรงมันต้องให้มันได้ สี่พัน มันถึงจะผ่านกฎเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเอื้อยอันเบิ่งบ่ผิดเนาะค่ะเนาะเพราะมันเป็นกฎอันนี้มาแต่เหิงแล้ว แล้วก็กฎใหม่เพิ่นก็มาเพิ่มอันที่ว่าเสียภาษีอัน ของทางอเมริกาอันแต่ที่ว่ากรอกข้อความถ้าเวลาคนผ่านแล้วอันอันนั้นอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งเนาะค่ะเนาะอันนี้มันก็ต้องทำเป็นสเต็ปไปว่างั้นเถอะไปแต่เอื้อยนี่มันยังบ่ผ่านน่ะค่ะ มันผ่านแค่ว่าคนติดตาม หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันยี่สิบ คนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่านาทีมันยังยังเหลืออยู่ครึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้า สี่พัน ก็เหลืออยู่ได้ สองพัน ก็เหลืออยู่ สองพัน เนาะค่ะเนาะมันก็ยังหลายอยู่เด้ค่ะเอื้อยว่า แต่ว่าถึงนั้นหลายมันก็บ่เกินความสามารถเนาะค่ะเพราะว่าเราก็ผ่านมาได้ถึงจุดหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะได้สีเขียวที่ว่าเพิ่นเขียนกากบาทถูกกันสองอันแล้วแม่นบ่อีกสองอันก็ผ่านค่ะถ้าว่าเพิ่นกากบาทสีเขียวอันเขียนเครื่องหมายถูกสิแบบนี้เนาะค่ะเนาะเขียนเครื่องหมายถูกเป็นสีเขียวสี่อันก็แสดงว่าเราผ่านเนาะค่ะเนาะถ้าเข้าไปเบิ่งนำอันหลังบ้านของอันพี่ YouTube ก็ได้ ก็เท่านั้นล่ะค่ะเอ้ยก็บ่ได้มีอันเอ้ยก็บ่ได้ไปว่าตั้งไปศึกษาเยอะบ่ค่ะเอ้ยก็อยากรู้จักว่าอัน มันน่ะเหลือเท่าเหลอซี้นะค่ะมันน่ะเหลือเท่าเหลอก็เลยเข้าไปเบิ่ง ก็เลยใช้เฮออันเพื่อนๆ พี่น้อง YouTube ที่น่ารักทุกคนเนาะค่ะเนาะเฮอฟังคำพูดเหลือผ่านหมดทั้งคู่ก็ดีเจอนำเด้อค่ะเด้อมันก็ไปเป็นอีก กลุ่มหนึ่งเนาะค่ะเนาะก็ไปเป็นอีกการต้องมาเฮอมันได้หนึ่งเหรียญเนาะค่ะจากหนึ่งเหรียญก็มาเป็นสิบ อ่าหนึ่งดอลลาร์มาเป็นสิบดอลลาร์เนาะค่ะเนาะสิบดอลลาร์ก็มาเป็นร้อยเนาะค่ะเนาะแล้วเพิ่นก็แล้วมันจั่งมีเงินเข้าเงินหมุนเวียนว่างั้นเถอะไปถ้าหากว่าเราน่ะทำเป็นอัน เอา YouTube ทำเป็นอาชีพก็เราก็ต้องมันก็ต้องเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเราบ่ทำเป็นอาชีพก็เราก็อยากให้มันผ่านเด้ค่ะ แต่ว่าเงินนี่ก็การการรายได้เนาะค่ะการเงินดูดูทุกคนนี่ก็ต้อง ถ้าทำแล้วมันก็อยากได้เนาะค่ะเนาะพูดกันตรงๆเรานะว่าทำแม่นอยู่เราทำด้วยใจรักนี่มันก็ ทำด้วยใจรักนี่เราก็ใจเรารักเนาะค่ะเนาะเราชอบเราจั่งทำแม่นบ่คะมันก็ทำด้วยใจรักทุกคนเด้อค่ะเอื้อยว่านี่ เรารักเราชอบแล้วเราก็จั่งทำแม่นบ่คะแต่ว่าทำแล้วถ้าว่ามันผ่านกฎมันได้มีอัตราเงิน รายจ่ายรายรายเข้ารายจ่ายหมุนเวียนเนาะค่ะเนาะมันก็คือความรู้สึก happy แม่นบ่คะถึงแม้บางคนสิเขาเพิ่นสิบ่อันจำเป็นเนาะค่ะเนาะบางคนมันก็จำเป็นบางคนก็จำเป็นแด่บ่จำเป็นแด่ครึ่งๆกลางๆก็ เป็นแบบว่าเออได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นเตอนี่ก็แต่ว่าถ้ามันมีรายได้เข้าเนาะสำหรับเอยเนาะค่ะเนาะเอยเอยเว้าเอยความคิดของเอยตุ๊กตามันเป็นแบบนี้ ถ้ามันมีรายได้เข้าเนาะค่ะมันก็เป็นความภูมิใจแม่นบ่คะความภูมิใจที่ว่าเราได้ทำมาทำถึง มายืนยุงยืนตรงที่จุดที่เราอยากยืนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการทำอัน หนังน้อยเนาะค่ะเนาะภาพยนตร์แม่นบ่หนังน้อยหรือว่าภาพยนตร์สมัยก่อนมันก็ มันก็เฮ็ดแบบนี้บ่ได้แม่นบ่คะเพราะว่าเราถ้าเวลาอันดูภาพยนตร์หรือดูหนังนี่เราต้องไปจ้างเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ เราโตของเรานี่ต้องไปจ้างเพิ่นเบิ่งมีอัน มีคนแสดงเนาะค่ะมีตัวแสดงอะลางคนตุลางลางตัวแสดงเราก็ชอบลางตัวแสดงเราก็บ่ชอบเนาะค่ะเนาะ อ่าก็มันก็คล้ายๆกันเอื้อยว่าลาง ไปเบิ่งหนังนี่ลางคนก็โอ๊ยผู้แสดงที่ว่าเพิ่นอันเป็นพระเอกนางเอกอะคนก็มักเนาะค่ะเนาะก็เป็นสิ่งที่ชื่นชอบส่วนมากว่างั้นเถาะไป คนก็ไปเบิ่งอันตัวเอกเนาะค่ะเนาะอันตัวพระเอกตัวนางเอกนี่ตัวร้ายนี่ก็มีตัวร้ายนี่ก็มักเด้อค่ะลางคนก็ได้ไปเบิ่งตัวร้ายเพิ่นแจ๊ะเพิ่นแจ๋นี่ค่ะเนาะก็มีคือกันค่ะ แล้วก็ อันสิ่งประกอบที่รอบข้างอันบรรยากาศเนาะค่ะเนาะสภาพภูมิอันสิ่งแวดล้อมที่เพิ่นถ่ายลงก็มีส่วนแม่นบ่คะอันที่เราน่ะเบิ่งที่ส่วนมากถ้าเราไปเบิ่งหนังเนาะค่ะเนาะ อันมันก็มันก็เป็นจุดมาคนเพิ่นทำหนังนี่เพิ่นก็เก่งค่ะ เอื้อยถึงมาว่าอันต้องขอบคุณพี่ YouTube เนาะค่ะเนาะพูดตรงจากใจจริงเลยเด้อค่ะจากใจจริงเลยเอื้อยตุ๊กตานี่ขอบคุณพี่ YouTube แล้วก็ขอบคุณ พี่น้องเพื่อนๆ YouTube ที่น่ารักทุกคนค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มากดติดตามแม่นบ่ค่ะ ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ทำไปทำมาก็ล่มเนาะค่ะเนาะ อัน อันบางคนก็ทำโดยบ่รู้ตัวก็ไปเฮ็ดเอาอันอันนี้ลงก็คือว่าบ่ได้ตั้งใจเพิ่นก็ปิดช่องเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็บ่ได้ทำตัวเดอผิดแต่ก็ไปเฮ็ดแต่นิดๆหน่อยๆเพราะว่าไปผิดกฎเพิ่นเพิ่นก็สั่งปิดก็มีค่ะมันก็มีหลายอย่าง แต่อัน แต่บ่ว่าอันน่ะเกิดแต่ขึ้นเราก็ทำใหม่เนาะค่ะเนาะลางคนมันก็เริ่มใหม่ก็มาได้ผ่านลางคนก็ยังบ่ผ่านค่ะ ที่ว่าที่เอื้อยมาเบิ่งที่เอื้อยก็ไปติดตามเพิ่นดีอยู่เด้อค่ะ ลางคนก็อันทำไปหลายปีก็จนขี้คร้านทำก็เซาซื่อๆก็มีค่ะ อันนี้ก็เนาะค่ะเนาะแม่นบ่ลางคนก็ทำไปทำมาจักน่ะอันขี้คร้านไปเบิ่งแต่หมู่เลยเลยบ่เฮ็ดคลิปซะก็หายไปเป็นหลายเดือนก็มีค่ะ อันนี้ก็ได้แม่นบ่มันก็แล้วแต่นิสัยคนเนาะค่ะเนาะแล้วแต่นิสัยแล้วแต่ว่าความมักว่างั้นเถอะไปแต่ว่าอันสิ่งสำคัญนี่เอื้อยตุ๊กตาที่ขอบคุณพี่ YouTube ค่ะ ที่เพิ่นให้โอกาสเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นให้โอกาสสำหรับแบบเอื้อยตุ๊กตานี่เอื้อยชอบออกกล้องค่ะ <laughs> เอื้อยตุ๊กตานี่ชอบออกกล้องเนาะค่ะเนาะถึงน่ะบ่สวยบ่งามแต่ก็ชอบค่ะ ชอบเว้าชอบออก อันลางเทื่อหั้นหลังคลิปทำนี่บ่มีฮอดคนเบิ่งก็มีเด้อค่ะ <laughs> อย่าว่าคนน่ะมาเบิ่งอันอันนั้นเด้อค่ะบ่มีคนเบิ่งก็มีลางคนนั้นไม่มีสักคนก็มีลางคนนั้นนึหลังอันคลิปหั้นหนึ่งค่ะ หลังหลังคลิปหั้นก็หลายแด่ลางคนหลังคลิปก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนาะค่ะเนาะลางเทื่อก็สิบหก สิบเจ็ดอันคนที่มันเข้ามาทักน่ะค่ะบ่แม่นว่าคลิปแต่ละคลิปทำแล้วมันน่ะอันคนน่ะมาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าคนทำกันก็ทั่วโลกเนาะค่ะเนาะทั่วโลกนี่ in the world เด้อค่ะ มันบ่แม่นว่ามีแต่บ้านเราเนาะค่ะเนาะคนแต่ละที่ทำมันก็หลายหลายภูมิอันประเทศหลายภูมิอากาศเนาะค่ะเนาะอันการทำคลิปก็แตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็คลิปแต่ละคลิปที่ทำออกมานี่ก็คือทำด้วยใจรักเพราะชอบจะทำเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยากจะสื่อสารออกมาว่าเราอยากออกอยู่จุดเหลอเสียงมันก็ออกมาอันให้คนได้เห็นว่า เออ อันนี้เราต้องการให้เราเบิ่งจุดนี้มันสิออกมาจุดนี้เนาะค่ะเนาะอันลางคลิปก็ถึงแม้น่ะเว้าต่างกันคนละภาษาแม่นบ่คะแต่ว่าออกมาความประสงค์ที่มันคล้ายๆกันมันก็ออกมาคนมันก็สื่อสารเป็นภาษาอันภาษาใบ้เนาะค่ะเนาะภาษามือภาษาเตยก็เว้ากันไปว่างั้นน่ะไปก็เอื้อยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แล้วก็ทุกคนมีโอกาสเนาะค่ะเนาะ YouTube มันให้โอกาสทุกคนเลยค่ะ ทุกบ้านทุกคนที่ว่าอยากจะทำเนาะค่ะเนาะที่ว่าอยากจะทำอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เด้อค่ะ ถ้าว่าถ้าเราบ่อยากทำนี่ก็เฮ็ดซิเหลือเราก็ทำบ่บ่ได้เด้อค่ะ ถ้าใจบ่ชอบก็ทำบ่ได้ อันเอื้อยมาสังเกตนี่ค่ะลางเทื่อหั้นคือบ่ทำซี้น่ะค่ะ แต่ว่าทำบ่ได้เพราะว่ายังบ่พร้อมน่ะลางคนว่ายังบ่พร้อม แต่ว่ามันยังบ่พร้อมนี่เอื้อยว่า คือว่าเพิ่นยังบ่อยากทำเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน่ะเฮ้อมันพร้อมเนี่ยมันบ่พร้อมดอกค่ะเอ้ยว่าไม่บ่มีแต่เหลือพร้อมดอกค่ะถึงแม้น่ะพร้อมมันก็ยังขาดเนี่ยค่ะเนาะถึงว่าอย่างคลิปบางคลิปเราว่าเออเราตั้งมุมตั้งเตอให้เรียบร้อยหมดแล้วก็ยังมีอันตะเหลือที่ว่ามันขัดข้องนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเอ้ยก็คิดว่าถ้าน่ะเฮ้อพร้อมนี่บ่พร้อมค่ะ ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอยากทำเตอก็ทำเนาะค่ะเนาะ ทำที่ว่าเราว่าคิดว่าเราณจุดนั้นเราทำแล้วเรา พร้อมสำหรับตัวเองณตอนนั้นเนาะค่ะแล้วก็มีความสุขแม่นบ่คะ คำสั่นก็ทะไปท่ารอว่าพร้อมพร้อมแล้วเมื่อไหร่จะพร้อมแม่นบ่คะ อันนี้ก็แฮ่งเว้าให้ฟังค่ะอันนี้แฮ่ง แฮ่งอะบ้านภาษาญ้อเพิ่นก็บอกว่าไล่มักไม้เนาะค่ะเนาะไล่มักไม้นี่ก็คือว่าเว้าหลาย เว้าหลายแล้วก็ อยากคุยค่ะคุยหลายเว้าหลายเนาะค่ะเนาะ เอื้อยก็คุยเก่งอยู่เดะค่ะอันถ้าว่านำเว้าตามหลักก็ได้หลานสาวนี่เพิ่นก็คือสัญญานามว่ายายเว้าหลาย <laughs> เข้าใจตั้งเดะค่ะหลานสาวก็ยายเว้าหลาย คิดแล้วก็อยากหัวค่ะเพิ่นไปโรงเรียนดอกตอนนี้อาทิตย์นี้เอื้อยก็บ่ได้ไปส่งเพิ่นมีแต่วันศุกร์พู้นล่ะค่ะวันศุกร์แม่กับพ่อเพิ่นไปทำงานเอื้อยจั่งไปส่ง ถ้าเอื้อยไปส่งนี่ก็พากันร้องเพลงค่ะอันดับแรกก็เพลงอันแรกก็ ม้าวิ่งกับกับ ก็ทำจังหวะม้าย่องไปนำเด้อค่ะที่ที่อันนั้นก็ม่วนเด้อค่ะเพิ่นก็ร้องได้ค่ะม้าวิ่งกับกับนี่เพิ่นก็ร้องได้แล้วก็เพลงที่สองก็คือผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม อะ เสียงคือโทรศัพท์เพิ่นสงสัยของเพื่อนบ้านเนาะค่ะหูดีอยู่เด้อค่ะเอื้อยก็ได้บันเป็นบางครั้งเด้อค่ะ ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมนี่ก็ ได้การเด้อค่ะก็ร้องได้ค่ะสุกรนั้นคืออะไรเพิ่นก็บอกว่าหมู <laughs> เออแฮ่งใช้ใช้ให้ฟังม่วนๆเนาะค่ะเด็กน้อยเพิ่น innocent ค่ะ ก็อันนี่ก็เป็นความภูมิใจอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะที่ว่า มาอยู่ไกลบ้านไกลเมืองแต่ว่า หลานน้อยเพิ่นก็ยังร้องภาษาบ้านเราได้แม่นบ่คะก็เป็นความภูมิใจ อ้าวเว้าแต่ละให้ฟังอันนี้ก็ได้ เยอะเนาะค่ะเนาะเยอะมากอันนี้ก็ โอ้เพื่อนบ้านเพิ่นโอ้หูเอื้อยก็ดีอยู่คำซั้นก็ได้ เพื่อนบ้านมันก็อยู่ไกลอยู่หรอกค่ะแต่ว่าเสียงอัน เราอยู่ข้างนอกมันเลยเกิดก้องเข้ามาว่างั้นเถอะปะ แดดออกก็มีความสุขค่ะเอื้อยตุ๊กตาก็ได้พามานั่งอัน ฟังแดดมาอันมานั่งอันฝิงแดดเนาะค่ะเนาะมาจ่มมาเว้าคุยให้ฟังค่ะเม้าท์มอย อันเว้าไปเต็กเด้อค่ะเอื้อยก็ได้ม่วนๆเด้อฟังกันม่วนๆเด้อจ้ะเด้อ ฟังกันม่วนๆบ่ต้องไปถือเด้อค่ะมันจั่งบ่หนักลมก็พัดเบาๆซะมีแรงมีแรง เว้าหลายๆจนคอแห้งจนนั้นน่ะไปกินน้ำก่อนค่ะ <laughs> บ่กินน้ำก็น่ะไปต้มกาแฟเนาะค่ะ คันได้ต้มกาแฟนี่สงสัยได้มานั่งอัดคลิปอันอยู่ข้างนอกอีกเด้อค่ะเด้อ พูดแล้วก็อย่าเว้าเอ่ยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นอากาศดี อากาศดีก็ต้องอันอยู่เต็มที่ คันบ่อันนั้นก็เอื้อยก็นำมากวดอันลานหินเหียนหลังอันทางหลังสวนเอื้อยนี่ค่ะ ไปกวดลานหินมันบ่ได้คุยกันเนาะค่ะเนาะ ถ่ายแต่อันกวดลานหินก็มันบ่แน่ค่ะ เอ้า คันได้ต้มกาแฟก็นำมานั่งคุยนำมานั่งอันจ่มให้ฟัง บ่จ่มก็น่าพามานั่งถือถ้วยกาแฟยกขึ้นยกลงให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กับอันบรรยากาศที่แดดออกเนาะ อะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่ามันเหิงไปโพดมันก็น่าเกลียดแม่นบ่คะ เอาพอดีๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เบิ่งกันไปเหิงๆแล้วก็มีแต่คำว่าขอบคุณเด้อค่ะเด้อ เอื้อยก็ได้ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาทักเอื้อยค่ะ มาสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีกันทุกวันทักทายกันก็เห็นหน้ากันก็ถือว่ายังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ ได้อันได้ม่วนได้ซื่นได้หัวเราะว่างั้นเถอะปะ ได้รับฟังอันคำบรรยายของอันกันและกันเนาะค่ะ คำเว้าคำอันจ่มให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อะ ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีเด้อจ้า